สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับครับผม ก็เริ่มศักราชใหม่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ด้วย พระพิมพ์ที่มีความต้องการ มีคนเสาะแสวงหามากที่สุด มากที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะฮะ ก็เป็นพระพิมพ์หนึ่งที่ มีมีชื่อเสียงโด่งดังและก็มี ผู้ต้องการครอบครองกันมาอย่างช้านานนะเนิ่นนานมากนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังนะฮะ พรหมรังสี ถือว่าเป็นพระที่ เขาเรียกเขาเรียกพระสกุลสูงนะพระสกุลสูงเอ่อมีมีคำ พูดกันไว้ว่า เอ่อคนที่ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ มีอำนาจวาสนาสูงนะครับ มีเอ่อ มีวาสนาสูงนะฮะ เอ่อคนมีวาสนาสูงเขาบอกว่าเอ่อ มีหลายๆคนว่าคนมีบุญวาสนาสูงเนี่ยไม่จำเป็นต้องก็จะ เป็นคนทั่วๆไปก็ได้นะครับแต่ว่า เอ่อตามที่เขาพูดกันมาก็คือคนที่มีวาบุญญาวาสนาสูงนี้ก็คือเอ่อจะไปอยู่กับคนรวยนะจะอยู่กับคนรวยนะคนรวยก็จะมีบุญวาสนาสูงเนาะจะเป็นส่วนใหญ่นะจะเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคนทั่วๆไปก็ มีบุญวาสนาสูงเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครมีบุญวาสนาสูงเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าพระ เขาถึงเรียกว่าพระสกุลสูงนะพระสกุลสูงเนาะ คนที่ได้ครอบครองล้วนแต่เป็น ผู้ มั่งคั่งด้วย ทรัพย์สินเงินทองนะ บริวารนะ ประมาณนั้นเนาะเช่นพวก ขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะพวก เจ้าของโรงงานต่างๆอะไรเนี่ย ประมาณนี้ส่วนใหญ่คนที่ได้ครอบครองก็เป็นพระพิมพ์ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นพระเทพเจ้าแห่งความสำเร็จอีก อีกชุดหนึ่งนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเนาะ ถ้า บุคคลที่ได้ครอบครองมีบุญวาสนาสูง ก็จะเกื้อหนุนกันนะเกื้อหนุนกันไปในทุกๆด้านนะฮะ สำหรับสมเด็จวัดระฆังเนาะ ครับผมจะพูดถึงประวัติ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะซึ่งเป็น เจ้าของ พระพิมพ์ชนิดนี้นะครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านเกิดเมื่อปี สองพัน สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับปี สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เนาะ แล้วก็มามรณภาพปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับตามประวัติการสร้างพระ ก็มีอยู่หลายสายนะครับแต่ก็ ประมาณการได้ว่าการสร้างพระของท่านเนี่ย ได้สร้างพระ ได้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยประมาณปี สองพันสี่ร้อย นะ สองพันสี่ร้อย เป็นต้นมาจนถึง ไม่แน่ใจว่าถึงสิ้นอายุขัยของท่านหรือเปล่านะ สาเหตุที่ พูดอย่างนั้นก็คือมันมีหลักฐานที่บอกว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อย นะครับเพราะว่า ปี สองพัน สามร้อยเก้าสิบสาม ท่านได้ไปเปิดกุที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรก็นี่มีพระกุที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็อย่างเช่นพระซุ้มกอนะครับ แล้วก็พระพิมพ์ต่างๆของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ท่านได้นำพระ จำนวนหนึ่ง เข้ามาที่กรุงเทพด้วยนะฮะ พระส่วนใหญ่ก็จะมีการแตกหักนะครับท่านก็ เอาพระจำนวนนั้นมา บดแล้วก็ผสมลงไปใน เนื้อพระสมเด็จเนาะ ก็จะประมาณนั้น ถึงพระสมเด็จ ทุกๆองค์เลยมีนะเขาเรียกเลยมี เลยมีดินศักดิ์สิทธิ์ของวัดกำเอ่อของจังหวัดกำแพงนะดินจังหวัดเอ่อดินศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกดินศักดิ์สิทธิ์เนาะของจังหวัดกำแพงผสมอยู่นะครับผม ประวัติก็คร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับอยู่ในมือของผมนี้เป็นสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ที่ พิมพ์ใหญ่ที่สอง พิมพ์ใหญ่ที่สองนะครับ ที่สองหรือเปล่าวะ ไอแยกพิมพ์นี้ผมใกล้เคียงกันมากผมก็แยกไม่ค่อยออกนะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ที่สองนะฮะแต่ว่า พระมีลักษณะแปลกตานะฮะก็ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ดูยากพอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่า สมัยก่อนมีการเอ่อ เขาเรียกอะไรนะเอ่อการซ่อมแม่พิมพ์นะการซ่อมแม่พิมพ์การแกะครั้งแรก กดไปกดพิมพ์ไปกดพิมพ์มาทำให้แม่พิมพ์สึกก็ขวานนะฮะ ขวานแม่พิมพ์เพิ่มขึ้นอีก จึงทำให้เส้นซุ้มต่างๆเนี่ย รอยเส้น รอยสายรอยฐานอะไรต่างๆเนี่ยมีความคมมีความลึกมากๆกว่ากว่ากว่า องค์หลายๆองค์ที่ทุกท่านเห็นกันมานะ มี มีความลึกมากแต่โครงสร้างพระก็ยัง เหมือนเดิมนะโครงสร้างพระโครงสร้างพระก็ดูยังไงดูเส้นซุ้มนะครับ คลิปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ อธิบายเรื่องประมาณเรื่องโครงสร้างพระเนาะ ก็ อันดับแรกก็โดยดูเส้นซุ้มนะครับดูเส้นซุ้มทางด้านขวามือขององค์พระ เขาจะมีลักษณะหักอยู่สองจุดเนี่ยนะหักอยู่บริเวณไหล่จุดหนึ่ง แล้วก็หักอยู่บริเวณ บริเวณ ส่วนโค้งด้านบน ด้านขวามืออีกจุดหนึ่งนะหักสองจุดนะฮะนี่คือโครงสร้างโครงสร้างยังคงเดิมแล้วขอบ ขอบก็มีการตกขอบบริเวณ กลางแขนนะฮะพอดีนะ เขาเรียกว่าตกขอบตกขอบบริเวณกลางแขนนะ เออขอบอย่างที่ว่าก็คือเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้ เขาจะมาตกขอบอยู่ตรงนี้ พอดีนะ อันดับแรก อันดับแรกอันดับที่สองเนาะจะมี เส้นตกขอบนะ ครับ ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนขอบนะครับ ขอบองค์นี้เป็นรอยตอกตัดชัดเจนนะฮะตอกตัดชัดเจนนะเห็นเป็นริ้วริ้วอยู่อย่างเงี้ย ริ้วอยู่อย่างเงี้ย ก็คือตรงตามตำราเพียงเพียงแต่ว่าข้างหน้าอาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงนะอาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงเพราะว่าพระองค์พระมีลักษณะลึกมากนะฮะลึกมากนะ รอยตอกตัดก็จะเห็น ตรงตามตำราเลยนะ ครับผม รอยตอกตัด ด้านหน้าด้านหลังด้านหลังเป็นรอยกาบหมากนะ รอยกาบหมากเนาะ รอยกาบหมากจะเป็นลักษณะแบบนี้ตะแคงส่องให้ทุกท่านดูกันเพื่อจะได้เห็นชัดๆเนาะ แล้วก็มีรอยปรินะรอยปริแยกรอยปริแยกนี่ไม่จำเป็นต้องมีรอบนะครับมีจุดใดจุดหนึ่งก็ก็ใช่ ก็เรียกว่าใช่รอยปริเหมือนกันนะ เอ่อองค์องค์ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเขาก็จะปริเล็กๆตรงข้างล่างรอยปรินี่ไม่ไม่จำเป็นต้องเอ่อมีขนาดเหมือนกันหมดนะครับรอยปริจะมีปริ มากปริน้อย ก็มีก็ใช่หมดนะครับรอยปริพวกนี้ รอยปริแยกเนาะ ครับผม ย้ำอีกทีนะสำหรับการวิธีการดูและการสังเกตเบื้องต้นนะเอาเบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นที่สำหรับเอ่อเราเราถ้าท่านเข้าถึงกันได้ก็คืออันดับแรกนะฮะ ดูเส้นซุ้มเส้นซุ้มทางด้านขวามือขององค์พระจะมีลักมีลักษณะการหักอยู่สองสองทีนะหักเล็กๆอยู่สองทีทีที่เอ่ออันดับแรกอยู่บริเวณตรงไหล่เนี่ยนะฮะ จุดแรกที่หักจุดที่สองก็คือบริเวณตรงโค้งนะ ตรงโค้ง ตรงโค้งด้านขวามือด้านบนตรงกับพระเกศท่านนะจะมีรอยหักอยู่สองสองสองรอยนะฮะอันดับสามก็ เส้นตกขอบนะเส้นบังคับพิมพ์เขาจะตกขอบอยู่บริเวณกลางแขนกลางแขนด้านซ้ายนะตรงนี้ นะครับ ตรงขอบนะครับตรงขอบ ตรงขอบก็มีรอยตอกตัดนะ รอยตอกตัดถ้าจะลึกกว่าถ้าถ้าจะดูลึกกว่าลงไปกว่านั้นขอบนี้จะมีอยู่สามลักษณะนะแต่ตามตำราตามตำราเขาบอกว่ามีสองนะ แต่จริงๆแล้วไปดูในในหนังสือที่เป็นหนังสือหลักของเอ่อ ของวงการนั้นนะขอบขอบจะปรากฏอยู่ สามลักษณะเหมือนกันนะครับเอ่อขอบเนี่ย อันดับอันดับแรกที่เราเรา รู้กันทั่วๆไปนะคือคือขอบแบบตอกตัดนะครับ ตอกตัดนะ อันดับที่ หายากลงไปหน่อยก็คือเขาเรียกว่า ขอบชักนะขอบชักชักยังไงก็คือใช้ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือในการตัด เขาจะถูถูถูไปอย่างเงี้ยจนจนพระจนจนปีกพระขาดเขาจะถูถู จึงปรากฏรอยเป็นริ้วริ้วริ้วแนวยาวๆตรงเนี้ยเขาเรียกขอบชักนะ อันดับที่สามหายากสุดๆเลยครับขอบเนี่ย อันดับที่สามนี่หายากสุดๆเลยก็เป็นขอบกึ่งบล็อกนะขอบกึ่งบล็อกขอบกึ่งบล็อกนี่จะปรากฏอยู่ใน พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่หนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะ อันนี้มาดูมาจากในในหนังสือที่เป็นเล่มหลักๆเนาะขอบกึ่งบล็อกเป็นยังไงขอบกึ่งบล็อกก็จะเป็นสองขยักอยู่ตรงนี้ อีกครึ่งหนึ่งเป็นแม่พิมพ์อีกครึ่งหนึ่งเป็นรอยตัดตัดปีกนะออกขอบกึ่งบล็อกนะมีอยู่สามอย่างนะครับตามความเป็นจริงนะแต่ทั้งสองอย่าง หายากมากนะครับเอ่อขอบขอบชักขอบชักหายากแล้วก็ไปขอบกึ่งบล็อกนี่หายากสุดนะ จะโอกาสจะพบเจอน้อยที่สุดนะน้อยมากๆเลย เขาก็เลยพูดถึงเรื่อง ขอบตอกตัดนี้เป็นสำคัญนะ ครับผม พูดถึงขอบเนาะ ต่อไปพูดถึงข้างหลังนะครับย้ำข้างหลังอีกทีหนึ่งข้างหลังอยู่ในมือองค์ในมือผมเนี่ยเป็นข้างหลังแบบกาบหมากนะครับกาบหมากกาบหมากเป็นยังไงกาบหมากก็จะเป็นริ้วริ้วเอ่อริ้วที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 แบบเนี้ยก็เรียกกาบหมากนะถ้าเป็นริ้วห่างๆหน่อยก็เรียก หลังกระดาน <laughs> ถ้าเป็นไม่มีอะไรเลยก็เรียกหลังเรียบนะ ก็ข้างหลังของสมเด็จพระระฆังนี้ก็จะแบ่งออกไป เอ่อสามลักษณะที่รู้ๆกันนะก็คือเป็นหลังเรียบนะ เป็นหลังกระดานหลังกระดานเป็นยังไงก็จะเป็นริ้วริ้วห่างๆแล้วเป็นหลังกาบหมากก็จะเป็นแบบเนี้ยองค์แบบองค์ในมือผมเนี่ยก็จะเป็นทีทีแบบนี้เลยริ้วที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 ก็เรียกหลังกาบหมากเนาะ ครับผม แล้วก็ตรงตามตำราแล้วก็ตรงตามเซียนหลายท่านที่พูดถึงรอยปีรอยรอยปีอยู่ด้านหลังนะ จริงๆรอยปีแบบเนี้ย ถ้ามีเป็นการดีในการพิจารณานะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี ก็สามารถดูจุดอื่นได้ครับ แต่ว่าไม่มีก็มีนะครับ ที่ข้างหลัง ที่ข้างหลังไม่ปริแบบเนี้ย ไม่มีก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี มีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีน้อยหน่อย ส่วนใหญ่จะปรินะ ส่วนใหญ่จะปริ แต่ถ้าไม่มีรอยปริเนี่ยก็มี แต่ว่าถือว่ามีน้อยนะ มีน้อยนะ เนื่องจาก เนื่องจากวิธีการทำ เอื้ออำนวยต่อการปริแบบนี้นะ วิธีการทำนะฮะ ครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้ เอา พระพิมพ์เป็นพิมพ์หนึ่งของ เอ่อ วงการที่ มีความต้องการกันสูง มีความ มี มีความต้องการการครอบครองกันสูงนะ สำหรับ เอ่อ คนที่เล่น เล่นพระหรือว่าสะสมพระหรือว่าศรัทธาในพระเครื่องนะฮะ องค์ในมือผมนี้ผมเคย เอ่อ เอาลงใน Facebook สมัยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะ ประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะ สิบ ปีไปทางบวก อาจจะ สิบ ปีนิดๆนะครับ ประมาณ <coughs> ที่ได้มาครั้งแรกก็ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนาะ ประมาณ อ่า ต้นต้นปีนะ ต้นต้นปีประมาณเดือนกุมภานะ เป็นองค์ที่สองที่ได้มานะ ในชีวิตผม ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะแท้นะ เพราะว่า เอ่อ เขา พิมพ์เขาจะเพี้ยนเพี้ยน เขาเพี้ยนเนื่องจากว่าเขาคว้าน เอ่อ แม่พิมพ์ลงไปลึกนะ ทำให้พิมพ์เพี้ยนนะ แต่โครงสร้าง โครงสร้างก็ยังมีอยู่นะ โครงสร้าง เอ่อ ผ้าปูรองนั่งตรงนี้ก็ยัง ยังปรากฏเห็นนะฮะ ผ้าปูรองนั่งนะ ครับผม ก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่เนาะ ครับผม ก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้ เอาพระที่มีความต้องการกันสูงสุดในประเทศไทยมาให้ทุกท่านดูกันนะ สูงสุดถือว่าสูงสุดนะนะ ครับผม ก็เป็น เปิดสลักศักราชใหม่ด้วยพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม ก็สุดท้ายนี้ครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมของผม คลิปของผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ถือว่าไม่ ไม่มีการกดถูกใจหรือไม่มีคอมเมนต์ใดๆก็ตามแต่ แต่ก็ เข้ามาดูก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ได้แล้วนะครับผม ต้องขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ